มื้อนี้ข่อยพามาพ้อร้านลับ แต่บ่ลับสำหรับคนคำตากล้าจ้า ร้านแม่ยุภาตำแซ่บตลาดสดค่ะ ร้านในตำนานถามไผกะฮู้เบิด มื้อนี้ข่อยเอาน้ำปลาร้าแม่คำแพงมาส่งแม่ยุเพิ่นจ้า เอามาตำครกใดกะแซ่บ ครกใดกะนัว ลูกค้าทักหลาย แม่เพิ่นบอกมานะคะ นี่มาเบิ่งค่ะ นอกจากตำบักหุ่งแล้วก็ยังมีปิ้งไก่เหลืองๆหอมๆเลยค่ะ ขายเบิดเกลี้ยงตับซุมื้อเด้อนี่ ยังบ่พอเด้ ร้านนี้มีครบ ส้มปลาโด ส้มหมู มัดละ 10 บาท อาหารอีสานบ้านเฮาแม่ยุก็เฮ็ดเองเบิดเด้อ พระเอกของร้านก็คือส้มตำค่ะ แม่บอกว่ามันบ่มีซิกเนเจอร์ดอกลูก เพราะว่ามันตำแซ่บทุกตำค่ะ บุย ตำป่าเครื่องแน่นๆ ตำซั่วข้าวปุ้นก็เป็นตาซูสได้ละเนาะ ตำไทยก็มี ตำลาวก็พร้อม เมนูยั่วน้ำลายทุกตำอีหลีค่ะ โอ้ย เบื้องหลังความนัวมันเป็นจังใดอยากฮู้บ่ อ่ะ เข้าโฆษณาเลยแล้วกัน น้ำปลาร้าแม่คำแพงหอมแฮงนัวบักคักจ้า ใส่อีหยังกะแซ่บ ใส่อีหยังกะนัว แม่นบ่จ้าแม่ยุจ๋า ใส่มาหลายขวดแล้ว ลูกค้าว่าแซ่บว่านัวว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่ที่เอาน้ำปลาร้าแม่คำแพงติดร้านไว้ค่ะ มาเด้อไทคำตากล้า ไผอยากแซ่บอยากนัวกะร้านแม่ยุตลาดสดเลยจ้ะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าฮอด 5 โมงแลงกึก ลูกค้าแน่นต่อแถวยาวทุกมื้อเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลได้แวะมาอำเภอคำตากล้าก็ลองซิมเด้อจ้ะ ของแซ่บร้านแม่ยุภาตลาดสดคำตากล้ารสเด็ดรสนัวจ้า